ค่ะก็ On the Tee ในสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ที่สนามธนาซิตี้คันทรีคลับนะคะ วันนี้อยู่ในบ่อทรายนั่นหมายความว่าเทคนิคในวันนี้จะเกี่ยวกับทรายนั่นเองนะคะ ทรายแฟร์เวย์นะคะ ส่วนใหญ่นักกอล์ฟเนี่ยจะมีปัญหาคือตีแล้วชนขอบทางด้านหน้าตีไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าไปตกทรายแล้วเนี่ยอยู่ใกล้กับขอบ แล้วมันตีออกไปจะทำให้ไม่ได้ระยะ ส่วนใหญ่ต้องหยิบ pitching หรือเลข 9 หรือแม้กระทั่ง sand wedge นะคะเพื่อตีเอาออกไปก่อนนะคะ มันก็จะได้ระยะสั้นมากๆ ก็จะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะคะ เพื่อให้ลูกกอล์ฟเนี่ยลอยโด่งง่ายขึ้นกว่าปกตินั่นเอง ซึ่ง ทดลองใช้กันหลายคนแล้ว <laughs> นะคะ ซึ่งโปรก็ใช้เหมือนกันนะคะ เทคนิคนี้ง่ายมากๆเลย นั่นก็คือสมมุติว่าในมือของท่านเนี่ยคือเหล็ก 7 ตีได้ระยะ 150 หลา แล้วหลุมนี้เนี่ยเหลือระยะ 150 พอดีนะคะ ก็อาจจะหยิบเหล็ก 7 มาเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนิดนึงคือ เวลาจดเนาะแน่นอนถ้าเกิดเราอยากให้ลูกลอยโด่งกว่าปกติก็ต้องจดแล้ว เอียงตัวกลับมาทางด้านขวานะคะ ทางด้านนี้ ให้ไหล่มันทะแยงขึ้น ตรงนี้ก็จะทำให้เวลาที่ตีลงมาเนี่ย ถ้าพูดภาษาง่ายก็คือเสยขึ้นง่ายๆนะคะแล้วลูกก็จะลอยโด่งกว่าปกติ แต่ถ้าอยากเพิ่ม skill ตรงนี้ไปอีกนิดนึง เนื่องจากว่าขอบมันค่อนข้างสูง กลัวว่าตีปกติแล้วเกิดมันจะชนขอบขึ้นมา ก็แนะนำนิดนึงว่าตอน downswing นะคะ ปกติ downswing รูปนี้ แต่ถ้าเกิดเพิ่มเทคนิคตรงนี้เข้าไปก็คือเวลา downswing เนี่ยให้รู้สึกว่าเราตีแล้ว น้ำหนักมันกลับมาอยู่ทางด้านขวา เน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าเทคนิคนี้เหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ตี สวิงมีอยู่แล้วนะคะ ตีมาระยะหนึ่งแล้วแม่นลูกพอสมควรนะคะ ถ้าท่านใดที่เพิ่งฝึกเล่นกอล์ฟหัดเล่นกอล์ฟ 3-4 เดือนเนี่ยยังไม่แนะนำนะคะ เดี๋ยววงเพี้ยนนะ เดี๋ยววงเพี้ยนสำหรับคนที่มีวงอยู่แล้วตีโอเค ปกติอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ก็คือจดปกติ นะคะ เอียงตัวมาทางด้านขวาเล็กน้อย ถ้าปกติสวิง downswing แบบนี้ แต่เวลาที่เพิ่มเทคนิคตรงนี้เนี่ยอยากให้ขึ้น backswing แล้วพอลงเนี่ยเหมือนเอียงตัวกลับมาทางด้านขวา เราจะเห็นนะคะ เวลาที่ดูในทีวีเนี่ยแล้วมีนักกอล์ฟอาชีพที่ตีจากทรายแฟร์เวย์แล้วบางทีเราเห็น action เขาแบบ ตีเสร็จปุ๊บ แล้วถอยหลังนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ย อันนั้นแหละคือเขาใช้เทคนิคแบบนั้น คือจะไม่พูดลงไปใน detail มากนะคะ หรือว่าท่านใดที่เรียนอยู่กับโปรของท่านเนี่ยสามารถสอบถามได้ว่า in detail จริงๆเนี่ยมันต้องขยับร่างกายอะไรยังไง แต่ว่าถ้าง่ายๆเลยเนี่ย ก็คือเวลาที่downswing ขึ้นถึง top swing ปุ๊บ พอจะ downswing ให้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันกลับมาอยู่ทางด้านขวา ตัวอยู่ทางด้านหลังลูกนะคะ แล้วก็ตีปกติ เพราะว่าทุกท่านที่เล่นกอล์ฟมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย จะมีวิธีการเข้าลูกได้อยู่แล้ว ตีโดนลูกแม่นลูกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเสริมเทคนิค feeling ตรงนี้เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ วิถีลูกเนี่ยมันจะพ้นขอบทางด้านหน้าได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาตีนะคะ ช่วงตอนจะ downswing ลงมาเนี่ย ให้ตัวย้อนกลับไปอยู่ทางขวา ให้น้ำหนักกลับไปอยู่ทางด้านขวา ปกติมันจะอยู่ทางด้านซ้ายถูกไหมแต่เนี้ยให้กลับไปอยู่ทางด้านขวาเลยค่ะ แล้วจะค้นพบว่าช็อตแก้ไขในทรายเนี่ยง่ายนิดเดียว ลองไปทำดูนะคะ